ภาวะการลงทุนที่ผันผวนตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาจจะมีจังหวะให้นักลงทุนระยะกลางถึงระยะยาว มีโอกาสฉวยทยอยเก็บหุ้นปันผล ที่ราคาถูกกดดันด้วยปัจจัยทางการเมือง สะสมสร้างฐานความมั่งคั่งในระยะยาว สามารถสร้างผลตอบแทนในรูปส่วนต่างราคาหุ้นและเงินปันผลได้ ยิ่งราคาปรับลดลงมา ส่วนต่างราคาหุ้นและเงินปันผลก็จะยิ่งมีระดับที่สูงขึ้นค่ะ แต่การเลือกหุ้นเด่นรับปันผลนั้น มีความจำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยทางการเมืองที่มีผลกระทบต่อการลงทุน ตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาล การดำเนินมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไปจนถึงการริเริ่มโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอีกด้วย เพื่อหาจังหวะการเลือกการลงทุนที่สร้างโอกาสทำกำไรได้ดีที่สุดค่ะ
ถ้ามองจุดนี้เองเนี่ยผมว่ากลุ่มที่ มั่นใจว่าปี ห้าเจ็ด เนี่ยยังมีอัตราการเติบโตที่ดี แล้วก็ปันผลที่ดีเนี่ยผมมาโฟกัสที่กลุ่ม ไอ ซี ที ไอ ซี ที ปี ห้าหก เนี่ยงบการเงินอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ Advance ดี แท็ก หรือว่า InTouch เนี่ยไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่ แต่เราคิดว่าปี ห้าเจ็ด เนี่ยผลการเงินดีและปันผลเนี่ยเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งซึ่งต้องระวังแล้วก็อาจจะต้อง ระมัดระวังหน่อยคือการบริโภคเช่น property นะครับแบงก์เองผมคิดว่าอยู่ในกรอบที่กลางๆ ก็คือว่าอาจจะไม่ดีในบาง segment เช่นรถยนต์อาจจะต้องรอคอยยอดขายที่ดีขึ้น แต่ว่ากลุ่มแบงก์ใหญ่เองเราคิดว่าการบริการจัดการเรื่องหนี้เสียยังดีอยู่ฉะนั้นเนี่ยกลุ่มแบงก์ใหญ่ยังถือว่าน่าสนใจในการลงทุน แต่แบงก์เล็กเนี่ยให้รอจังหวะเรื่องของยอดขายรถยนต์นิดนึง
ภาพที่ไม่สดใสได้กระจายไปทุกกลุ่มอุตสาหกรรม หลังภาวะเศรษฐกิจยังมีความเปราะบางด้านการเติบโต กำลังการซื้อ และความไม่ต่อเนื่องในการดำเนินนโยบายของภาครัฐค่ะ
คราวนี้กลุ่มไหนที่เราคิดว่าหลีกเลี่ยง เอาเป็นกลุ่มยานยนต์ก่อนแล้วกัน เพราะว่ายานยนต์ในรถยนต์เราคิดว่าน่าจะยังมีปัญหาอีกสักพักใหญ่ๆ ผมคิดว่าณปัจจุบันซึ่งการเมืองยังสุ่มเสี่ยงอยู่เนี่ยอะไรที่ขายสินค้าที่แพงๆ ผมว่าคนก็คงจะชะลอ แตะเบรกไม่ใช่ว่าไม่ซื้อนะ แตะเบรก กลุ่ม property เองเนี่ยผมเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน แม้ว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นช่วงซึ่งมีการรับรู้งานเยอะ เพราะว่าจะมีการโอนบ้าน แต่จากนี้ไปปี ห้าเจ็ดเนี่ยผมเข้าใจว่าค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าผู้ประกอบการเองก็คงต้องคิดหนักเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะเริ่มลงทุนเมื่อไหร่ ขายโครงการเมื่อไหร่ เพราะว่ามุดตลาดมันไม่ได้ และการลงทุนซื้อบ้านเนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาว ฉะนั้นเนี่ยคนจะซื้อเนี่ยผมคิดว่าต้องต้องรอคอยหน่อย ฉะนั้นถ้าผมดูปัจจัยเสี่ยงเนี่ยผมดูว่ากลุ่มออโต้ก็ก็อาจจะต้องชะลอไปก่อนนะครับกลุ่มที่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยนะครับไตรมาสสี่อาจจะผลประกอบการดีแต่ปี ห้าเจ็ดเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องยอดขายว่าอาจจะเติบโตไม่ดี
การทำการบ้านเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน จะช่วยให้พอร์ตของคุณผู้ชมมีโอกาสสร้างกำไรได้ดีที่สุดค่ะ